เปิดโพสต์นายชนุชตรา โพสต์นี้เปิดตัวรักครั้งใหม่หรือเปล่า ครองโสดมาสักพักแล้วล่ะค่ะ สำหรับนายชนุชตราสุขสันต์ ดาราสาวสวยมากความสามารถ ที่นอกจากเธอจะพกความสวยมาครองใจแฟนคลับแล้ว ก็ยังมีความสามารถเป็นนักแสดงเจ้าบทบาท และมีผลงานมากมายให้ได้ติดตามกันเรื่อยๆ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องหัวใจหลายคนก็รู้กันดีว่าเธอนั้นโสดมาพักใหญ่แล้ว ก็อยากรู้แล้วละสิว่ามีหวานใจดูแลหัวใจแล้วหรือยัง ซึ่งล่าสุด Instagram Story ของเธอก็ได้โพสต์ภาพช่อดอกไม้สวยๆ พร้อมเขียนข้อความเอาไว้ว่า มาช้าแต่มาชัวร์ บางทีคนเราก็ไม่ได้อยากได้ดอกไม้นักหรอก แค่อยากได้ความใส่ใจให้รู้ว่าเราสำคัญแค่นั้นแหละ เอาละสิงานนี้เป็นหวานใจคนใหม่ส่งมาให้หรือเปล่า ต้องรอติดตามกันต่อไป